มาชมวิถีชีวิตของชาวประมงที่สัตหีบกันนะคะ แอดได้มีโอกาสไปเที่ยวที่สัตหีบค่ะ แต่ว่า ตื่นช้าไปนิดนึงก็เลยไม่ทันในช่วงที่เขา เอาพวก อาหารทะเลอะค่ะ สดๆที่เขามาส่งให้กับร้านอาหารน่ะ นี่คือเรือประมงที่เขาเอาพวก ปลาปูที่เขาจับได้อะค่ะ เอามาส่งที่ร้านอาหารครัวแสมสารนะคะ แถวๆนี้ก็จะเป็นตลาดสด ตลาดที่ขายพวกอาหารทะเลอะค่ะ เราตื่นมาช้าไปนิดนึง ไม่นิดแล้วค่ะ ก็คงเยอะนั่นแหละค่ะ แสงอาทิตย์ขึ้นขนาดนี้นะคะ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้มาค่ะ ก่อนที่คณะของแอดจะเดินทางไปดำน้ำกันนะคะ สวยไหมคะ จะคิดว่าวิถีชีวิตของเขาก็ประมาณนี้ แต่แสงฟ้ามัน ไม่ได้ฟีลที่เราอยากได้ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เอามาฝากกัน มีความประทับใจ ที่ไปทะเลในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ไปกับลูก แล้วก็เพื่อนของลูก แล้วก็พ่อบ้านนะคะ การที่เราเป็นคนชอบถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ เวลาเราไปกับ คณะเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะทำงานยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องใช้เวลา อยากได้ภาพสวยๆก็ต้องใช้เวลา แต่ เวลาของเราถ้าไปกับคณะมันจะค่อนข้างเร่งด่วน ได้มาแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็จะฝึกฝีมือให้ดีกว่านี้นะคะ ฝีมือในการตัดต่อ ฝีมือในการเก็บฟุต แล้วก็ฝีมือในการเล่าเรื่องราวต่างๆ เราจะพัฒนา ให้มันดีกว่านี้นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันว่า แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเรา มันมีตรงไหนที่มันน่าสนใจ มันน่าประทับใจ บรรยากาศตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่พักที่แอดไปพักนะคะ ก็คือ ท่าน้ำของตลาดแสมสารนะคะ อยู่ เขาพวกนี้ค่ะ เขาจะเอาอาหารทะเลมาส่งที่ครัวแสมสารตอนเช้าๆนะคะ แต่แอดตื่นสายก็เลยไม่ทันตอนช่วงภาพที่อาหารทะเลเขามาลงกันนะคะ